ฐานตึกคืออิฐฐานชีวิตคือการศึกษาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เราจะพาท่านมาชมในการสัมภาษณ์พิเศษ สำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยู่บ้านวังม่วง ซึ่งเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านนาวงตำบลเจดีชัยอำเภอปัวจังหวัดน่าน และในครั้งนี้ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการแข่งขันคิดเลขเร็วนะครับ ซึ่งเราจะไปสัมภาษณ์ดูนะครับว่า เด็กน้อยคนนี้ มีความพร้อมในการแข่งขันในครั้งนี้อย่างไร ไปเราไปกันสวัสดีครับเด็กชายอะไรนะครับ
พระศิลายะแสงครับ
พัทธิรายะแสงนะครับซึ่งเป็นลูกของพ่อ
พ่ออันแม่นา
พ่ออันแม่นานะหรือว่าพ่ออธิคมยะแสงใช่ไหมชื่อจริงนะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะว่าเป็นยังไงในการแข่งขันในครั้งนี้ รู้สึกมั่นใจยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันเรามา ฟังประวัติความเป็นมาการเรียน หรือว่าการแข่งขันที่อื่นที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดปีแล้วอาหารที่ชอบไม่ชอบอะไรนะ
มาม่า
มาม่านะครับโอ้โหสงสัยมาม่าเนี่ยนะครับที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองที่จะไปสอบคิดเลขเร็วในครั้งนี้นะครับเพราะว่ามาม่ามันเป็นเส้นเป็นเส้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 นก็คงจะเป็นเหมือนสมองนะครับมันแตก ใหญ่ออกไปนะครับ แล้วอยู่ที่บ้านอะไรครับ
บ้านวังม่วงครับ
แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียน
บ้านนาวงครับ
บ้านนาวงชั้นปอะไรครับ
ปห้าครับ
ครับปห้าแข่งขันวิชาอะไรนะครับ
คิดเลขเร็วครับ
คิดเลขเร็วหรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ใช้สมองอย่างเดียวนะครับใช้มือได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้สมองกับมือนะครับให้ไวที่สุดนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ได้ข่าวว่าไปแข่งขันที่ไหนมานะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่มาแล้วได้ที่เท่าไหร่นะ
ที่สองครับ
โรงเรียนอื่นๆเขาบอกว่าเขาจะกวาดรางวัลที่หนึ่งที่สองไปจะไม่ให้ใครได้ทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
แต่ปรากฏว่าเด็กชายพัทธิรายะแสงนี่ถือว่าเป็นม้ามืดนะครับที่หลายๆคนไม่บอกว่าไม้นอกม้านอกสายตานะครับ ก็ไปแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ที่เท่าไหร่ครับ
สองครับ
ได้ที่สองแต่เพื่อความมั่นใจนะครับในครั้งนี้คุณครูก็เลยบอกว่าสงสัยมันจะเก่งจริงๆนะครับก็เลยได้เป็นตัวแทนในการ ไปสอบคณิตศาสตร์คิดเร็วที่โรงเรียนอะไรนะครับ
บ้านโป่งสนุกครับ
บ้านปงสนุกอ่าซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้นี่จะเป็นการแข่งขันแข่งขันระดับอะไรครับ
ระดับกลุ่มครับ
ระดับกลุ่มมีกี่โรงเรียนครับเนี่ย
สี่ครับ
สี่โรงเรียนโอ้โหบอกได้ไหมครับว่ามีโรงเรียนใดไหนบ้างที่เราจะต้องไปแข่งขันกัน
มีโรงเรียนบ้านนาวงโรงเรียนบ้านปง
อ่าฮะ อ่าฮะ
โรงเรียนบ้านทุ่งกวางโรงเรียนบ้านนาก่อ
ครับ บ้านนาก็โอ้โห แล้วการเตรียมตัวการแข่งขันในครั้งนี้นี่เออเราเตรียมมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ นานแล้วครับ
นานแล้วนะเตรียมทุกวัน
ครับ
อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครครับที่ช่วย ขยันขยอหรือบังคับให้ต้องเรียนต้องทำใครครับ
อุ้ยครับ
อุ้ยใจโอ้โห ถ้าไม่ทำโดนอะไรครับ
ดนตรีครับ
โดนตีโดนไม้เรียวเลยนะครับนี่นะครับเป็นการ ใส่ใจ ระดับปู่ย่าตายายก็จะต้องมาดูแลนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดีนะครับปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เด็กๆนั้นมีหนทางที่จะเรียนรู้นะครับ ให้ได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับเด็กชายภัทธิรายะแสงที่จะไปเป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านนาวงของเราในการแข่งขันในครั้งนี้ สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้ขนาดไหน ไหนดูสิชูมือเลยเอาสู้สู้ไหม
สู้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ